หลายคนอาจรู้แล้วว่าโรคพยาธิใบไม้เป็นโรคยอดฮิตที่ระบาดหนักมากๆในภาคอีสาน แต่หลายคนแต่ยังไม่รู้ว่าตัวพยาธิใบไม้จริงๆแล้วมันคือตัวอะไร แล้วมันอันตรายยังไง โอเค เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าพยาธิใบไม้เนี่ยมันมีหลายชนิดมาก โรคพยาธิใบไม้ตับในประเทศไทยที่พบมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เกิดจากพยาธิใบไม้ตับชนิด Opisthorchis viverrini ซึ่งมีรูปร่างแบนคล้ายใบไม้ ส่วนหัวและส่วนท้ายเรียวมน ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่มักจะไม่มีอาการ แต่ถ้าหากมีพยาธิสะสมมากๆ อาจจะทำให้เกิดอาการ เช่น ท้องอืด ท้องแน่น เจ็บบริเวณชายโครงขวา ออกร้อนบริเวณหน้าท้อง หรืออาจมีอาการอักเสบของท่อน้ำดี ตัวเหลือง ตาเหลือง ตับโต มีไข้ได้ ในบางรายหากมีการติดเชื้อนานๆ อาจจะกลายเป็นมะเร็งท่อน้ำดีในตับ และอาจถึงตายได้ ถึงแม้ว่าโรคพยาธิใบไม้จะเป็นโรคที่ระบาดหนักมาก และดูเป็นโรคที่ร้ายแรง แต่การรักษาและการป้องกันนั้นกลับง่ายมาก เพียงพบแพทย์เพื่อรับการรักษาที่ถูกต้อง หลังจากถ่ายพยาธิแล้วต้องไม่กลับไปกินปลาดิบอีก เพื่อป้องกันการติดเชื้อใหม่ การวินิจฉัยผู้ป่วยและผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคพยาธินี้ควรได้รับการตรวจอุจจาระเพื่อหาไข่พยาธิ